สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆถอดคันเกียร์ของรถ Mazda 2 Skyactive นะครับผม ขั้นตอนแรกเราจะถอดตัว ครอบนะครับผม ตัวครอบตัวนี้ก่อน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ตัวครอบตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ครับผม ให้เราถอดตัวนี้ออกก่อนครับผม ตัวที่สองก็จะเป็น ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะยึดตัว body สีดำนี้ไว้นะครับผม ตัว body สีดำนี้ไว้ แล้วถอดตัวนี้ออกปุ๊บจะมีสายไฟอยู่หนึ่งเส้นนะ เราดึงสายไฟออกด้วยนะครับผม เสร็จแล้ว เราก็สามารถดึงขึ้นได้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บล็อกคล้ายๆแบบนี้ ตัวนี้ก็ดึงขึ้นได้เลยครับผม ดึงขึ้นได้เลย ส่วนตัวนี้ เรา ไม่ได้ถอดถ้าเราจะถอดตัวนี้มาซ่อมแล้วก็ ขันน็อต2ตัวครับผมก็เอาแค่ตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนบูชคันเกียร์ก็สามารถยกลอยขึ้นได้นะครับผมก็ไม่ได้ถอดนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยว Sandto จะประกอบให้ดูครับผม เวลาประกอบก็ ใส่ไปครับผม แล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กเดี๋ยวดูรูปลั๊กก่อนอยู่คนละทางเลย อยู่คนละที่เลยครับผม เสียบปลั๊กเสร็จ แล้วก็อันนี้ก็กดลงได้เลยครับผม กดลงได้เลย ลงได้เลย ส่วนตัวนี้ก็เอาผิดทาง ส่วนตัวนี้ก็ กดลงได้เลยครับผม ลงยังลงแล้ว ส่วนด้านหลังก็จะมีตัวนี้ด้วยต้องถอดตัวนี้ด้วย เสร็จปุ๊บ กดลงได้เลย อันนี้อะไรของเขาเนี่ย ไม่รู้ โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะลอง ไม่ลองเราถอดล้ออยู่โอเคก็เป็นการถอดคันเกียร์ครับผมของ Mazda 2 Skyactive ครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งครับผมขั้นตอนแรกถอดพลาสติกตัว สีเงินนี้ออกก่อนนะครับผมก็งัดออกได้เลยปึ๊บแล้วก็มาถอดตรงนี้ ถอดตรงนี้ออกไอตัวเล็กๆเนี่ยปึ๊บแล้วก็ถอดตัวนี้แต่ถ้าเราดึงตัวนี้ออกทีเดียวตัวนี้ก็หลุดมาด้วยครับผมก็จะให้ง่ายก็ถอดตัวนี้แล้วก็ค่อยมาถอดตัวนี้ ครับผมเสร็จแล้วตัวสีดำเนี่ยเราก็สามารถถอดดึงออกได้เลยครับผมส่วนตัว เลเวลเกียร์เนี่ยตำแหน่งเกียร์เนี่ยด้านหลังจะมีสกรู2ตัวขันไขควงออก2ตัวก็ถอดจากตัวใหญ่พลาสติกใหญ่นี้ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Sandto ด้วยนะครับผมให้ น้องๆคนอื่นๆที่สนใจในเรื่องของการซ่อมรถนะครับผมได้เข้ามาเรียนรู้ได้มาศึกษาด้วยกันนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ